สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันเสาร์ ไปมาออกกำลังกายทำเนื้อทำตัวนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นี่ ออกไปทางไก่เดินนี่ โล่งหมดเลยนะครับ สะอาดหมดเลย ช่วงนี้อากาศก็เริ่มฮ้อนแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ อากาศเริ่มเปลี่ยนนะครับ คนก็จะป่วยนะ นี่ก็เป็นไก่หนุ่มสายเหลี่ยมม้าหล่อเหมือนกันนะครับ นี่ก็สายเหลี่ยมม้าหล่อ ตอนนี้ใหม่อยู่นะครับ ผมยังบ่เคยนี่แต่เลยเนาะ ไก่หนุ่มใหม่ๆ เดี๋ยววันพุธนะ นัดกับทีมงานเนาะนะครับ มาแบ่งปันความรู้กันเนาะนะครับ ตรงนี้ยังแค่น้อยมันมีความร่มรื่น ไก่หนุ่มมาออกกำลังกาย อันนี้ออกจะเป็นสายเหลืองหน่อยนะครับ สายเหลือง อันนี้ก็จะเป็นกดๆ สีแดงหน่อย รอยดีนะครับ รูปร่างดี ลักษณะดี เนี่ยเสียงแบบเนี้ย มันจะมีนกบินผ่านเนาะ ไก่มันก็จะกลัวหน่อยเนาะ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศ คนก็มี นี่ก็จะเป็น นี่ไก่หนุ่มเนาะนะครับ ไก่หนุ่ม นี่จะเป็นป้อไก่ ป้อไก่นะครับ ไก่แม่พันธุ์ ไก่เดือน 2 เดือนก็มีเนาะนะครับ บรรยากาศอยู่ในสวนเนาะ สวนลำไย เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ปีนี้ขอหื้อลำไยแพงเต๊อะเนาะนะครับ มีมูลค่ากับเปิ้นพ่อง ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม ขออนุญาตจบคลิปนี้ได้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม